สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาปลูกผักขะแยงใส่อ่างปูนเนาะจ้ะเนาะ ใส่โบกปูนจ้ะนี่ ผักขะแยงใส่โบกปูนเนาะ ซึ่งเราก็ได้ซื้อพันธุ์มาจ้ะนี่ ซื้อพันธุ์มากระถางหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขั้นแรกเราก็เอาดินนะคะ ใส่โบกปูนก่อนจ้ะ โบกปูนนี่ต้องโล่งข้างล่างด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันก็จะได้ไม่ขังน้ำนะคะ เป็นโบกปูนโล่งนะจ๊ะ นี่เนาะ เราก็ใส่พอประมาณจ้ะ ก็จะประมาณครึ่งโบกละจ้ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เราก็ซื้อพันธุ์มาเนาะ ซื้อพันธุ์มาปลูกจ้ะ นี่เนาะ แล้วก็ปลูกไว้กินจ้ะ สำหรับครัวเรือนเราเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เราก็ใส่ดินประมาณนี้จ้ะ ก็ประมาณเกือบครึ่งโบกเนาะ แล้วก็พรวนให้มันละเอียดจ้ะ นี่จ้ะ ทำให้ดินมันแตกเนาะ เราก็เอาผักขะแยงที่เราซื้อมานี่จ้ะ มาเป็นพันเนาะ ถอนมาเลยจ้ะ แล้วก็จะมาเหน็บเนาะ เหน็บก็เรา นี่จ้ะ เหน็บไปเรื่อยๆจ้ะจนหมดนี่แหละ เราก็ลองทำดูเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ในครัวเรือนเราจ้ะ เราก็ปลูกทุกอย่างอะจ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ ไม่ต้องซื้อเข้ามากมาย เราก็ต้องปลูกให้มันติดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ขยายได้ต่อจ้ะ เมื่อมันติดแล้วเราก็ขยายต่อเนาะ ปลูกให้มันติดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อุ่นไปจ้ะ แล้วก็ขยายต่อได้จ้ะ เด็ดขยายต่อได้ เพราะมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายจ้ะ ปลูกกินในครัวเรือนเราเนาะ ช่องว่างเราก็เหน็บไปจ้ะ เหน็บไปเรื่อยๆเนาะ ง่ายๆจ้ะพี่น้อง เอาหมดไหม
ฝากฝากฝาก
อันนี้ก็จะฝากใส่ผักบุ้งนะคะเนี่ย อีกบ่อนึงแล้วก็จะปลูกผักบุ้งไว้จ้ะ แล้วก็ขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งแล้วก็ขึ้นแล้ว เมื่อโบกปูนนั้นเต็มจ้ะเราก็มาฝากผักบุ้งไว้ด้วยเนาะ มีการฝากจ้ะ เขาบอกว่าฝากเนาะ นี่ อันนี้ผักบุ้งเราขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า นี่คือ ปลูกผักขะแยงใส่โบกปูนเนาะจ้ะเนาะ เราก็มีหลายโบกจ้ะ พร้อมผักบุ้งเนาะ นี่ เราก็สรรหาทำดูจ้ะ นี่ ก็รดน้ำหน่อยนึงนะจ๊ะ พอรากมันติดเราก็จะใส่ปุ๋ย เนาะจ้ะเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อะไรของเราจ้ะ แต่เราจะไม่สาไม่ใส่สารเคมีเนาะ นี่จ้า วิธีปลูกง่ายๆจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งเราก็หว่านเอาเลยเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมา เม็ดมาหว่านเอาเลยจ้ะ นี่จ้ะ เราก็ได้ขยายพันธุ์ต่อเนาะ นี่จ้า สำหรับวิธีง่ายๆของการปลูกผักขะแยงแล้วก็ผักบุ้งเนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ